มาแล้วณเดชน์เกี่ยวก้อยญาญ่าตั้งแคมป์เสิร์ฟโมเมนต์พิเศษต้อนรับปีใหม่ ไม่ปล่อยให้แฟนๆ ต้องรอนานค่ะสำหรับความหวานของคู่พระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ และหวานใจสาวญาญ่าอุรัสยา หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองในช่วงที่ผ่านมา อย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ ฟินกันยกใหญ่ไอจีหวานจนมดแทบจะรุม เมื่อหนุ่มณเดชน์ปล่อยภาพเซตรัวๆลงอินสตาแกรมเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยการเกี่ยวก้อยสาวญาญ่าจัดทริปตั้งแคมป์เสิร์ฟโมเมนต์ดีต่อใจ พร้อมแนบแคปชั่น ก้าวข้ามผ่านปีนี้ด้วยความสุขที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณญาญ่าที่ทำให้ทริปปีใหม่นี้เป็นทริปที่วิเศษสุด งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆ อดใจไว้ไม่ไหว ต้องขอเข้ามาคอมเมนต์แซว รวมถึงแฟนคลับเองก็แห่กระหน่ำกดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆ แม้ว่านานๆจะมาทีแต่เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากค่ะ